สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเสนองานในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์กันค่ะ โดยคุณครูผู้สอนชื่อว่าคุณครูจารุณิพาด่านปาน หรือว่าคุณครูแหม่มนั่นเองค่ะ งานที่เราจะนำเสนอวันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับความหมายของนาฏยศัพท์ และนาฏยศัพท์มือกับเท้าค่ะ ก่อนที่จะไปรู้ความหมายของนาฏยศัพท์ หรือไปรับชมนาฏยศัพท์มือกับเท้านะคะ เราก็ต้องรู้จักสมาชิกในกลุ่มกันก่อนค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มนะคะ จะมีทั้งหมด 11 คนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิรยาโพเจริญ เลขที่ 33ม.1/8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปานตะวันแก้วงามประเสริฐเลขที่ 30 ชั้นม.1/8
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุชัญญากัดมีเลขที่ 40 อยู่ม.1/8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภาพันธ์จังโสเลขที่ 24ม.1/8
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัชชาสังวรเพชร ชั้นม.1/8 เลขที่ 31 ค่ะ
เอ้า สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวรชยาหงทอง เลขที่38เอ้ย39 นะคะม.1/8
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณทัศน์เจริญธรรมครับ เลขที่ 6 ครับม.1/8 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุริยานพกุลเลขที่ 10ม.1/8
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิจิตรพลอุบลธรรม เลขที่ 13ม.1/8 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธิพงศ์ปินโก เลขที่ 9 อยู่ชั้นม.1/8 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์คำเจริญ เลขที่ 5ม.1/8 ครับ
ก็ได้รู้จักสมาชิกทั้ง 11 คนไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับนาฏยศัพท์ค่ะ ซึ่งนาฏยศัพท์นะคะ หมายถึงศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ เมื่อเรารู้จักสมาชิกทั้ง 11 คน และรู้ความหมายของนาฏยศัพท์ครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะไปรับชมนาฏยศัพท์มือกับเท้ากันค่ะ โดยเริ่มจากนาฏยศัพท์มือนะคะ 1. วงบน 2. วงกลาง 3. วงล่าง 4. วงหน้า 5. จีบคว่ำ 6. จีบหงาย 7. จีบหงายชายพก 8. จีบทรงหลัง 9. จีบบกหน้า 10. จีบบกข้าง และ 11 จีบล่อแก้วนะคะ ต่อมานะคะเป็นนาฏยศัพท์เท้าค่ะ 1. เหลื่อมเท้า 2. ประเท้า 3. ยกเท้า 4. ก้าวหน้า 5. กระทุ้งเท้า และ 6. กระดกเท้าค่ะ เมื่อชมนาฏยศัพท์มือและเท้าครบหมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการแสดงท่ารำประกอบเพลงโต๊ะริมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้ว ตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปรม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุชัญญากัดมีเอ้ยเอาไหม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธิพงศ์ปินเฮ้ยเบา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์คำเจริญ อะไรวะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง ถ้าเศร้า ให้กินเหล้า10เป๊ก แต่ถ้าอยากตรงสเปค ให้กินสเปค10เหล้า